ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง เฟิร์สเทอีกเช่นเคยนะครับ นี่มาอยู่กับวิบากเหมือนเดิมครับ เอามาขี่เนี่ยดูบรรยากาศครับ โอ้ OMG บรรยากาศครับ
มี ผู้บ่าวมาสองคนครับมานั่งซิล
เนี่ยครับ ดูรถวิบากผมครับ สภาพก็จะกังๆหน่อยครับ นี่เปลี่ยนที่ยึดไฟแล้วนะครับ นี่ใครอยากเอาไปทำตามได้ก็ทำตามนะครับนี่ ยึดตรงนี้เลยครับ จริงๆผมยึดตรงนี้ครับ ดู นี่ มันยึดออกมา เวลารถมันล้มอ่ะ มันหักครับ ผมเลยมาเปลี่ยนมายึดตรงนี้ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ นี่แล้วก็ผมเปลี่ยนอาร์มครับ เปลี่ยนจากอาร์มปาวานเป็นอาร์มเดิมครับ เฮ้ย เนี่ยครับล้อมันก็จะคอนๆครับ ไม่แล้วนิ้วล้อคอน
ไม่รู้ หมู่มาครับเร็วไปเร็วมาพอยากวะ
ขี้ออกอะดู ล้อโคตรคอนเลยครับนี่ ดี เมื่อกี้ผมก็ขี่อย่างเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขันให้แน่นๆแล้ว โคตรคอนเนี่ยนิ้ว เนี่ย ก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จูนเก็บคาบูอะไร ช่วงนี้ก็จูนเก็บคาบูอะไรครับ มันเร่งไม่ค่อยอันนี้ครับ เดี๋ยวดู เต็บเครื่องก็ลูก 52.5 มิลครับ เดี๋ยวว่าจะอัพไปเป็น 56 โอ้ คัดบืด นะครับประมาณนี้ ดูไฟหน้าครับ ดูไฟหน้าครับ ไว้เข้าป่าตอนกลางคืน เป็นไงบ้างครับ มาดูรอบๆครับ ดู ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่มานี้ให้ดูอัปเดตเฉยๆครับ บ๊ายบาย